ย้อนวันเวลาที่ชาวบ้านแคนเหนือ ร่วมกันรำบวงสรวงงานบูชาพระธาตุมหาโพธิสุวรรณเจดีย์ปิดทองหลวงปู่เย็นมาเนิ่นนานร่วมสิบปี วันนี้ขอนำภาพแห่งความทรงจำมารำลึกถึงความตั้งใจที่ชาวบ้านทุกคน ร่วมกันทำความดี สร้างประวัติศาสตร์ รำลึกถึงบุญบารมีหลวงปู่เย็น ที่ปกปักคุ้มครองชาวบ้านแคนเหนือ ให้อยู่ร่มเย็น ประสบผลสำเร็จ ในยุคเริ่มต้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบ และปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด การรำบวงสรวงของชาวบ้านแคนเหนือ ได้ใช้เพลงประกอบท่ารำ แต่งโดยอาจารย์ต้นรัก สินเสียนเกล้า ต่อมาในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง อาจารย์ทองสวรรค์ เทวหะ ได้แต่งเพลงประกอบท่ารำบวงสรวงบูชาหลวงปู่เย็น ที่มีเนื้อหาบรรยายถึงเอกลักษณ์ของบ้านแคนเหนือ และได้ใช้ประกอบท่ารำติดต่อกันมาจนถึงปัจจุบัน
บึงหนองแวงเป็นแหล่งพักใจโคกคำป้อมนี่นาเป็นป่าอุดม ธนาคารชุมชนเข้มแข็งโอท็อปแข็งแรงงามผ้าไหมมัดหมี่เรา วัฒนธรรมเรามีมากมายผู้คนชื่นชมแค่เนื้อบ้านของเรา มะม่วงหลากหลายสายพันธุ์ชาวบ้านสร้างสรรค์เป็นรายได้ของเรา
ต่อมา พระมหาสุลวัฒน์ สุรวัฒโน และพระมหาอลงกรณ์สุธีราลังกรโน ได้ประพันธ์เพลงบูชาพระธาตุหลวงปู่เย็นของบ้านแคนเหนือ และได้นำมาเป็นเพลงรำบวงสรวงเพิ่มอีกสองเพลง โดยพระมหาสุลวัฒน์เป็นผู้ประพันธ์เพลงที่ใช้รำบวงสรวงเพลงที่สอง
สาธุการน้อมย่อมือเหนือเกศขอพระเดชพระคุณเจ้าปกเก้าเกสี กลางเกือนี้
ส่วนเพลงที่สาม
พระธาตุเจดีย์มหาโพธิสุวรรณ
ประพันธ์โดย พระมหาอลงกรณ์
องค์เอกเสกสรรปั้นแต่งภาษากา วิจิตรการให้พระธาตุสวยงามอารามตา พุทธศาสนิกประชามยอนอมขึ้นใส่เสียน เมื่อถึงเดือนสามมาเปลี่ยนองค์ทรงเครื่อง ถวายผ้าบาทเปือง เพื่อเป็นพุทธบูชา ห่มองค์พระธาตุหมู่พองเฮาได้วันทา พุทธคุณล้ำค่า แผ่ปกป้อง ยังกระหม่อม
ผู้ประพันธ์เพลงทั้งสามท่านล้วนเป็นลูกหลานบ้านแคนเหนือ สามารถบรรยายเอกลักษณ์ความผูกพันที่มีต่อบารมีหลวงปู่เย็นพระธาตุเจดีย์ความภูมิใจลูกหลานบ้านแคนเหนือได้แสดงออกด้วยการร่วมกันรำบวงสรวงต่อบารมีหลวงปู่เย็นและพระธาตุเจดีย์ที่ทุกๆคนรอคอยที่จะแสดงออกถึงความเคารพบูชาปีละหนึ่งครั้งเพื่อเป็นสิริมงคลต่อตนเองและครอบครัว
บุญ กุศลได้นำพา เหล่าเทวดามาส่งโมทนาให้ องค์หลวงปู่
งานบุญประจำปีไหว้พระธาตุปิดทองหลวงปู่เย็นถือว่าเป็นงานใหญ่ระดับอำเภอและได้รับการสนับสนุนจากอบต.แคนเหนือ ในงานนี้จะมีสุดยอดหมอลำมาทำการแสดงหมุนเวียนกันไปทุกปีและมีขบวนแห่ผ้าห่มพระธาตุ มีการแสดงกลองยาวและรำประกอบจากลูกหลานบ้านแคนเหนือ ขอขอบคุณลูกหลานชาวบ้านแคนเหนือที่ร่วมแรงร่วมใจทำให้งานนี้ยิ่งใหญ่ และอยู่มายาวนานจนถึงปัจจุบัน